กรุงเทพมหานครเร่งพัฒนาทางเท้าและทางจักรยานเลียบคลองแสนแสบระยะทาง สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร จากพระนครถึงหนองจอก เพื่อส่งเสริมการเดินทางด้วยการเดินและปั่น เชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะ ลดปัญหาน้ำเน่าเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะได้ครับก็โครงการนี้เรามาดูกันก็เป็นทางเดินและทางจักรยานเลียบคลองแสนแสบนะคือคลองแสนแสบความยาวทั้งหมด สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลนะครับก็นโยบายท่านผู้ว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยก็อยากพัฒนาทางเดินเลียบคลองต่างๆเนี่ยให้เดินได้สะดวกนะและถ้าขี่จักรยานได้ก็จะเป็นทางเลือกในการเดินทางอีกอันที่ดีนะครับคลองแสนแสบเป็นคลองที่มีความสำคัญนะเราใช้ระบายน้ำเป็นคลองสายหลักที่ใช้ระบายน้ำและใช้การสัญจรเนี่ยเรามีเรือคลองแสนแสบอยู่แล้วนะครับนี่จากเรือคลองแสนแสบจากสถานีต่างๆเนี่ยถ้าไปเข้าบ้านเราเนี่ยจะทำยังไงให้การจากการเดินทางจาก สถานีหรือท่าเรือเนี่ยไปที่ต่างๆให้สะดวกขึ้นนั้นทางจักรยานก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับนอกจากเดินได้ดีแล้วก็มีจักรยานเป็นทางเลือกหนึ่งนั้นที่เราพัฒนาเนี่ยก็คือ ทางเดินเลียบคลองแสนแสบก็มีนโยบายทำมาต่อเนื่องกันมานะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเนี่ยถ้านับสองฝั่งรวมกันก็เป็น เก้าสิบห้า กิโลที่ต้องทำทางเดินนะครับเรามีไปแล้ว หกสิบ กิโลแล้วนะวันนี้และกำลังทำอยู่ ที่ระหว่างก่อสร้างใกล้จะเสร็จเร็วๆนี้เนี่ยในปีนี้ก็อีก สี่จุดเจ็ด กิโลนะครับแล้วก็ได้งบประมาณแล้วปีหกแปดก็หาตัวผู้รับจ้างนะก็ทำอีกประมาณ สิบสอง โลกว่าๆส่วนที่เหลือที่จะทำให้ครบตลอดแนวคลองแสนแสบคือจากผ่านฟ้าไปถึงสุดเขตกทมที่หนองจอกเลยเนี่ยนะก็จะของงบมาไล่ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเส้นทางสายหลักคือด้านในเนี่ยก็จะทำให้ครบ ให้จบภายในปีหกเก้านี้ครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางเดินนะ ขณะเดียวกันเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ยก็จะมีการทำท่อรวบรวมน้ำเสียเพิ่มเติมขึ้นมานะจากเดิมที่คลองแสนแสบก็น้ำก็ได้ระดับหนึ่งแหละแต่ทำให้ดีกว่าเดิมได้ก็เราเก็บน้ำเสียที่ลงจากสองฝั่งจากเขตห้วยขวางเองจากเขตพัฒนาเองนะครับเพื่อเข้า ลงสู่โรงบำบัดน้ำเสียส่วนกลางที่ดินแดงนะครับก็จะมีการก่อสร้างที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะมีการก่อสร้างท่อรวบรวมน้ำเสียไปด้วยนะครับก็พยายามทำให้มากที่สุดนะอย่างเริ่มต้นทางลาดเนี่ยคือต่อให้ทางเดินเลียบคลองก็ตามมันจะมีคูน้ำมีคลองย่อยที่เอ่อที่ผ่านมาก็ทำสะพานแต่เดิมที่สะพานที่มีคนเดินสเต็ปขึ้นได้ก็อาจจะไม่พอต้องเป็นทางลาดที่ทำให้ไม่ว่ารถเข็นเองหรือรถจักรยานเองได้ใช้งานได้ก็จะให้ทางสำนักระบายน้ำเนี่ยแก้ไขปรับปรุงสะพานข้ามคลองย่อยต่างๆเพื่อทำให้เป็นมิตรให้ให้การเดินทางสะดวกขึ้นครับ คือเรื่องนี้ทุกคลองที่เราทำมาไม่เฉพาะคลองแสนแสบนะทางเดินริมคลองทั้งหลายเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างก็สิ่งสำคัญที่ต้องไปด้วยนะครับก็คลองทุกอย่างก็ตามนโยบายกรุงเทพต้องสว่างนะครับต้องมีต้องไฟฟ้าติดตั้งแล้วที่ติดจะติดตั้งเพิ่มเติมอนาคตที่อยู่ในงบประมาณอยู่เนี่ยที่ขออยู่คือเรื่องกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อทำให้ มั่นใจได้ขึ้นว่าจะ ใช้ใช้เส้นทางนี้ได้ปลอดภัยครับคือวันนี้ต้องก็เริ่มต้นต้องขอบคุณทางเขตนะเพราะเรื่องนี้เป็นเขตต้องลงพื้นที่ที่ขอความร่วมมือกับกับกับชุมชนที่อยู่สองสองข้าง ถามว่าชุมชนได้รับผลกระทบอะไรบ้างแต่เดิมที่มีการตั้งของตากผ้าอะไรเนี่ยกีดกากีดขวางอ่าเป็นหลังบ้านหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าการพัฒนาเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะก็ต้องช่วยการดูแลเรื่องเส้นเรื่องไม่เอาวางเก็บของเกะกะ
ใช่
เพื่อทำให้คนเดินผ่านสัญจรผ่านไปมาได้ถ้าคนใช้ผ่านสัญจรไปมาได้คุณขายของอะไรก็ก็ทำง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะขายของในบ้านมันก็มีคนสัญจรผ่านคนกล้าใช้เส้นทางนี้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ทางอ้อมที่ที่ได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้คือนอกจากนั้นแล้วก็ทำให้หน้าบ้านเราสวยงามนะคือถ้าเราอยู่ตรงนี้บ้านเราสะอาดสวยงามก็ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตเราน่าจะดีขึ้นนะครับอ่าอันนี้เราตัดพื้นที่เลยเนี่ยอันนี้ต้องแล้วแต่เขตว่าในพื้นที่เรามีคือมันทำได้หลายอย่างนะกับพื้นที่ของเราเองเนี่ยเราก็พยายามทำสวนเข้าใจว่าตรงเชิงสะพานที่เอกมัยก็มีทั้งสองฝั่งอันนี้ก็จะมีสวนอยู่นะครับ
ใช่
ให้เข้าถึงง่ายแต่ว่าที่ของเอกชนเองนะก็หลังบ้านพวกที่พักอาศัยต่างๆหรือออฟฟิศต่างๆก็เออก็ประสานงาน
เราก็ประสานงาน เพื่อขอปรับปรุงเป็นสวนสวย
อ่า สวนสวยเพราะว่าคนที่ใช้อาคารก็ได้ประโยชน์นะคนที่อยู่อาศัยตามคอนโดต่างๆก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ คือเรื่องนี้ก็ระหว่างการก่อสร้างนะอย่างที่เรียนว่าคลองแสนแสบเนี่ยเป็นคลองที่หนึ่งใช้ระบายน้ำสองคือใช้สัญจรเป็นทางสายหลักนะครับเป็นเรือที่วิ่งผ่านมา จำนวนมากเนี่ยก็ทำให้การก่อสร้างก็มีอุปสรรคหน่อยก็ต้องวางแผนดีๆนะครับแล้วโดยโดยเพราะเป็นเส้นทางที่ เป็นช่วงที่มีผู้อยู่อาศัยเยอะแม้การส่งเสียงระหว่างการก่อสร้างก็ลำบากกลางวันก็จะติดเรือเดินทางนะกลางคืนก็มีคนพักอาศัย มันก็ก็ต้องประสานกันงั้นพี่น้องประชาชน ที่อากาศได้รับผลกระทบในระหว่างการก่อสร้างบ้างนะครับก็ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยฮะแต่ว่าก็พยายาม จำกัดให้ความเดือดร้อนความผลกระทบให้ให้น้อยที่สุดเท่าที่ที่ที่ทำได้ครับ คือวันนี้คลองแสนแสบนะจริงๆเราทำอีกหลายคลองนะครับแต่ว่าคลองแสนแสบแต่ว่าเนื่องจากเป็นคลองสัญจรสายหลักด้วยก็จะมีด้วยแล้วคลองอื่นๆก็ทำมาคลองเปรมประชากรซึ่งเราก็ไล่ทำอยู่นะครับทุกที่ตามนโยบายคลองลาดพร้าวหรือคลองเล็กๆคลองย่อยทั้งหลายเนี่ยเวลาเรามีการปรับปรุงทำเขื่อนริมคลองเนี่ยสิ่งที่เราทำคู่กันไปคือทำทางเดินให้ให้สะดวกนะครับก็จะทำทางเดินคู่ขนานไปด้วยเพื่อทำให้การสัญจร การเดินเท้าหรือการใช้จักรยานเป็นทางเลือกในการเดินทางอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ พวกเราลองใช้กันนะเดี๋ยววันไหน Car Free Day เชิญชวน เส้นทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่จักรยานจากบ้านอยู่เทพลีลาไปที่ทำงานที่เสาชิงช้าให้ได้เส้นทางนี้ก็เป็นการตรวจเส้นทางด้วย